เจอตัวแล้วเออ เข้าไปยังไงเนี่ย มดเข้าหูครับ ไปแบกขอนไม้แล้วมันมีมดอยู่ มันเลยไต่เข้าหู ทีนี้ ผมอยากจะแนะนำอันนี้ให้เพื่อนๆ ที่ตักขี้หูแบบมีกล้อง ตัวนี้ข้อดีของมันไม่ใช่ว่าแค่ตักขี้หูครับ มันมีกล้องมันมองเห็นข้างใน เวลาที่มดหรือว่าแมลงเข้าหูตัวนี้ก็ใช้ส่องดูได้ ถ้าเราเจอมันเข้าไปไม่ลึกเนี่ยเราก็ตักออกได้เลย ไม่ต้องไปกรอกน้ำหรือว่าไม่ต้องไปหาหมอ หน้ามีติดบ้านไว้อยู่ครับ ตัวหนึ่งมันร้อยหกสิบกว่าบาท วิธีการใช้งานของมัน ตัวนี้เราต้องติดตั้งแอปของมันก่อนนะครับ เราสแกน คิว อาร์ code ที่คู่มือของมันนี่แหละ จากนั้นมันจะขึ้นลิงก์มาให้เรากดติดตั้งแอป อันนี้ปลอดภัยอยู่ครับ พอเราติดตั้งแอปเสร็จแล้ว เราก็สามารถกดใช้งานได้เลย ตัวนี้ไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ว่าเราต้องเปิดสัญญาณ Wi-Fi ของโทรศัพท์มือถือ มันเชื่อมต่อกันแล้วเราก็กดใช้งานได้เลย ถ้าเพื่อนๆสนใจตัวนี้ผมเอามาใส่ตะกร้าไว้แล้วนะครับ ก็เข้ามากดสั่งซื้อได้เลย ตะกร้าสีเหลืองเล็กๆที่อยู่มุมซ้ายล่างนั่นแหละครับ